พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำ พระเทพมงคลมุนี สดจันทสโร ได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องติลักขณาธิกถาว่า ส่วนกายพระอรหันต์ถ้าถึงพระอรหันต์แล้วก็เป็นนิจจังสุขังอัตตาแท้ๆ กายธรรมก็มีขันธ์เหมือนกัน แต่เป็นธรรมขันธ์ ท่านไม่เรียกเบญจขันธ์ เป็นธรรมขันธ์เสีย มีธาตุเหมือนกัน เป็นวิราคธาตุ เป็นวิราคธรรม คำว่าธาตุเป็นเบาะของธรรม ธรรมเป็นเบาะของธาตุน่ะ เป็นเบาะ อย่างนี้มนุษย์มาเกิดในมนุษย์โลกมีอายตนะของชั้นกามนี่ โลกายตนะต้องมีโลกายตนะเป็นเบาะ ไม่มีโลกายตนะเป็นเบาะเกิดไม่ได้ เขาเรียกว่าโลกายตนะ อายตนะของโลก อายตนะมีสองอย่าง อายตนะของธรรม ธรรมายตนะ ธรรมายตนะน่ะ ไม่ใช่อื่นทีเดียว นิพพานทีเดียว ที่พระองค์ทรงรับสั่งว่า อัตถิภิกขเวตถายตนัง นิพพานเป็นอายตนะอยู่อันหนึ่ง นิพพานเป็นอายตนะอยู่ พระพุทธเจ้าไปนิพพานเบาะนิพพานก็มี นิพพานอยู่ข้างบน สูงจากภพสามนี่ขึ้นไปสามเท่าภพสาม โตเท่ากันกับภพสามนี่ สว่างเป็นแก้วไปหมดทั้งนั้น งดงาม อายตนะนิพพานเป็นของละเอียด ละเอียดทีเดียวนั่นแหละ นิพพานที่พระพุทธเจ้าเข้าถึงที่เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ เข้าไปแล้วไม่กลับมานั่นแหละ นิพพานนั่นแหละ ได้ชื่อว่าเป็นอายตนะอยู่อันหนึ่ง เรียกว่านิพพานเฉยๆ ไม่เรียกว่าพระนิพพาน ธรรมกายของพระศรีธาตุราชกุมาร เข้าไปอยู่ในนิพพานนั้น เรียกว่าพระนิพพาน ธรรมกายนั่นเรียกว่าพระนิพพาน แต่ว่านิพพานที่ยังเป็นเครื่องรองรับนั้น เรียกว่าอายตนะนิพพาน หรือเรียกว่านิพพานเฉยๆ พระนิพพานคือพระเข้านิพพาน ให้รู้จักหลักอย่างนี้นะ